สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้วันที่ 15 กรกฎาคม 2565 นะครับ วันนี้เรามาตามแนวทางนะครับ แนวทางของฮานอยแล้วก็ ลาวพัฒนานะครับ วันนี้มี 2 แนวทางในคลิปเดียวนะครับผม ก็ก่อนจะดูแนวทางกันเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ มาดูกันเลยครับ สำหรับฮานอยนะครับฮานอยเมื่อวานนี้ก็ คือ หลุดนะครับหลุด สำหรับรอบ ปกตินะครับ เข้ามา2วันแล้วก็หลุดนะครับเข้ามา2วัน2รอบนะครับวันละ2รอบนะครับวันนี้ก็ หลุดไปนะครับ สำหรับ แนวทางเมื่อวานนี้นะครับก็ สรุปให้นิดนึงนะครับคือเมื่อวานนี้ รอบพิเศษนะครับรอบพิเศษเข้า ตัวรูดนะครับ8กับ9นะครับกอดกันมากอดคอกันมา ที่ล่างนะครับผม ล่างด้วยบนด้วยนะครับเมื่อวานนี้นะครับมา2ตัวนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับคือเข้าวิ่งนะครับเข้าวิ่งหลัก8นะครับมาหลักร้อยนะครับผมมาหลักร้อย รูดก็พลาดไปนะครับถ้าวิ่งก็ คงจะโชคดีนะครับถ้าวิ่งนะครับ ส่วนรอบพิเศษรอบ VIP นะครับขออภัย รอบ VIP จะไม่เข้านะครับ จับคู่หลุดนะครับหลุดทุกรอบนะครับจับคู่ ก็วันนี้มาตามต่อครับวันนี้มาตามต่อนะครับ ฮานอยวันที่15ฮานอยวันที่15นะครับฮานอยวันที่15เดือน7ปี65นะครับรูดนะครับรูดบนนะครับ1 2นะครับ1กับ2นะครับรอบปกตินะครับผม รอบปกติ จับคู่นะครับจับคู่ นะครับ58จับคู่58 98 68 19 14 17 23 2 9 2 4ขออภัยครับนี่ผิดนะครับขอแก้หน่อยนะครับ นี่เป็น9นะครับผม เลข9นะครับ เอาสีแดงก็ได้นะครับ เลข9นะครับผม29นะครับ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัว014แล้วก็024นะครับ ตัวนี้ก็คือ58 98 19 14 24นะครับแล้วก็014 024นะครับผม นะครับ เน้นรอบปกติแล้วก็มัดรวม3หน่วยเช่นเคยนะครับผม ก็ใครชอบรอบไหนก็นำไป ลงทุนได้นะครับนำไปลงทุนได้ ตามที่ตัวเองชอบนะครับ ก็มีสิทธิ์มาทุกรอบนะครับมีสิทธิ์มาทุกรอบแต่แอดก็เน้น รอบเดียวคือรอบปกตินะครับ ความเป็นไปได้ก็คือ น่าจะนะครับน่าจะมาได้ทุกรอบนะครับ ตามต่อด้วยลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนา สำหรับใครเข้ามาแล้วนะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญนะครับที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับก็ ต้องกดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาแอดโหลดคลิป เสร็จ คลิปก็จะเด้งขึ้นที่หน้าจอโทรศัพท์ของท่านทันทีนะครับ ก็อย่าลืมกดกันสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจสนับสนุนทางช่องเลยนะครับผม ทางช่องก็จะหา ตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากนะครับมาฝากท่านผู้ชมทุกๆวันนะครับ ต่อครับสำหรับลาวนะครับลาว พัฒนาวันนี้นะครับ ซึ่งของเมื่อวานนี้นะของวันที่13นะครับวันพุธที่แล้วนะครับ วันที่13เดือน7ปี65นะครับรูด มาที่6นะครับมาที่6เป็นตัวรองนะครับ จะให้ตัวเด็ดคือตัวเน้นคือ0นะครับแต่มาเข้าที่รองนะครับ ล่างนะครับ คือ63นะครับ63ตัวนี้นะครับ63ตัวนี้นะครับผม ก็เข้าเป็นตัวกลับนะครับ36ก็ถือว่าเข้านะครับผม วันนี้ก็มาตามต่อครับวันนี้มาตามต่อวันที่15เดือน7ปี65นะครับรูดนะครับรูด3วันนี้รูด3นะครับ3กับ0นะครับ จะมีอีกตัวนึงคือ9นะครับ3รอง0นะครับ จับคู่ก็จะได้93 90 31 16 99 95 35 33 4ตัวก็9316 9531นะครับ6ตัวก็จะเป็น7 6 9 5 3 1นะครับเป็นเลขหลักตั้งหลักนะครับ6ตัวนี้นะครับ ตั้งหลักนะครับ จับคู่นะครับจับคู่ตัวนี้นะครับ93 31 99และ95 35นะครับ3ตัวก็จะมี316 531นะครับ ก็4ตัว93 9316 9531นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับลาวพัฒนาวันนี้นะครับผมก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ จงใช้วิจารณญาณนะครับ ใช้สติในการตัดสินใจนะครับชอบก็จัดนะครับชอบก็จัดขัดก็ให้ผ่านไปนะครับผม จัดถ้าขัดนะครับก็ขอให้ผ่านไปนะครับ ตัวเลขทุกตัวทุกตัวนะครับทุกคู่นะครับมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับผม ก็ขอให้ FC ทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ FC นะครับขอให้ FC ทุกท่านนะครับผม จงโชคดี มีเงินมีทองเข้ากระเป๋าทุกๆวันนะครับผมใครเข้ามาชมช่องบ้านลักกี้นะครับก็ขอให้โชคดีลักกี้เหมือนชื่อช่องนะครับผมก็ขอให้ FC ทุกท่าน โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะครับ ก็ขอให้เงินไหลนองทองไหลเข้ากระเป๋าทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ทางช่อง บ้านลักกี้ เสมอมานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ